แดดร่มลมตกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ยังคงอะค่ะ ต้องบริหารจัดการนะในเรื่องของบ้านสวนเนี่ยค่ะ เพราะว่าน้องๆผลไม้เริ่มเติบโต แล้วก็ ช่วงเช้าเราก็ส่งเนี่ยผลิตภัณฑ์ความงามกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แบ่งปันชมพู่ให้กับลูกค้าของเราอะค่ะ ได้กินกันนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ ฝรั่งอันนี้เป็นแปลงเก่านะ แปลงเก่าที่เราเปิดไว้อะค่ะ ก็นางพญาไส้แดง แล้วส่วนแปลงนี้เป็นแปลงใหม่ที่เราเปิดกันขึ้นมาใหม่ ก็คือว่าเราดูแลต้นเล็กๆอะค่ะนะคะ เก่งดูแลต้นเล็กๆแต่ส่วนต้นที่มันโตแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ดูแลกันไม่ค่อยทั่วถึงระบบน้ำเราก็จะต้องใช้สปริงเกอร์เนาะ แล้วก็มันเยอะไง ส่วนต้นเล็กๆเนี่ยเก่งจะมาลดช่วงเย็น เพราะว่าอะไรคะไล่พวกแมลงอะค่ะ เจ้าแมงปากกัดแมงปากดูดอะค่ะ ที่มันมากัดกินใบนะ บางต้นเงี้ยค่ะเขาออกเกสรเงี้ยค่ะ มันก็มากินเกสรกินดอกกินอะไร มันก็ไม่ทันได้แตกยอดนะ เราก็จำเป็นที่จะต้องมาลดน้ำไล่พวกแมลงเจ้าตัวร้าย อ่ะวันนี้ค่ะ เห็นไหมก็ต้องมาเดินดูนะคะ แล้วก็ถ้าดูแลทั่วถึงเก่งก็เคยเอาต้นนะคะมาลงใหม่ต้นกล้าพันธุ์นะคะ เพราะว่าเรามีต้นกล้าพันธุ์นะคะ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกของเราด้วยนะคะ ต้นกล้าพันธุ์เรามีแบ่งปันให้ด้วยนะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็ถ้าเรา มีมากพออย่างเงี้ยค่ะ ผลผลิตนะคะเราก็จะ ส่งให้กับลูกค้าที่เขาจองกับทางบ้านสวนเรามานะคะ โอเค นี่เห็นไหม ผลผลิตนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะเขาออกมาเรื่อยๆ เราก็ต้องมาดูนะคะ ถ้าดกเกินไปก็เด็ดทิ้ง แล้วก็ น้องส้มเห็นไหมน้องส้ม น้องส้มนะแล้วน้องกระท้อนก็ออกดอกเยอะมากนะ แล้ววันนี้นะคะ เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนนะคะ เราก็ต้องทำแล้วก็เรียนรู้นะคะ เพราะว่าเกษตรนะคะเขาบอกว่า มันเรียนแล้วมันไม่มีทฤษฎีไหนอะค่ะที่เท่ากับลงมือปฏิบัตินะคะ เพราะว่าบางครั้งอะค่ะ การที่เขาอะค่ะได้ ออกดอกออกผลปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากลำต้นก็ดีรากก็ดี ติดเชื้อก็ดีนะคะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะมันเป็นปัญหาซึ่งเราอะค่ะต้องมาดูจากหน้างานจริงจากต้นจริง ดังนั้นแล้วอะค่ะการเรียนรู้เกษตรอะค่ะไม่มีวันจบ ดังนั้นแล้วนี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่ามันเป็นวิชาชีพติดตัวไปจน ตลอดนะคะ ความรู้อะค่ะที่เราได้ศึกษาจากการที่เราได้ลงมือปฏิบัตินะคะ อ่ะทฤษฎีอะค่ะเขาก็มีไว้ให้เราอะค่ะได้รู้เบื้องต้น ส่วนการปฏิบัติแล้วก็ได้แก้ไขปัญหาต่างๆ มันก็ขึ้นอยู่กับเราอะค่ะว่า เวลาที่เราอะค่ะได้เอาใจอะค่ะมาใส่นะคะ แล้วก็พยายามดู แล้วก็ รู้ถึง การที่เขาอะค่ะ จะเกิดนะคะ แล้วก็จะขยาย แล้วก็จนออกผลนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าเรียนรู้แล้วก็อยู่กับวิธีการ ที่เราจะต้องใส่ใจแล้วก็ ปฏิบัติแก้ไข นะคะ ผลไม้อะค่ะ มันเป็นผลไม้ยืนต้น ถ้าเราไม่ดูแลมัน มันก็ไม่ได้น้ำไม่ได้ปุ๋ย มันก็ไม่โต มันก็ไม่ออกลูกนะคะ เพื่อนๆ เราจะกินผลมัน เราก็ต้องดูแลเอาใจใส่มันรดน้ำให้อาหาร ก็เหมือนกับธรรมชาติที่เราเลี้ยงลูกเลี้ยงเด็กนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราจะกินลูกกินผลเขา เราอยากเห็นผลเขา เราก็ต้องมาค่ะ ให้น้ำให้อาหารเขาดูแลเอาใจใส่ แล้วเราก็จะได้เห็นดอกออกผลนะคะ ของน้องๆผลไม้ วันนี้ที่บ้านสวนเก่งเนี่ย เก่งก็จะได้ เก็บเกี่ยวนะคะ ความรู้แต่ละ ประเภทแต่ละชนิดของผลไม้ว่าเขาอะมีพัฒนาการการเติบโตยังไง นี่คือต้นเงาะ นี่นะคะ แทงยอดออกมาไม่รู้ว่ายอดนี่เป็นดอก ออกดอกออกผลหรือว่าแทงเป็นใบเราก็มาติดตามตอนต่อไปนะคะเงาะโรงเรียน เนี่ยค่ะอันนั้นก็จะเป็นน้องทุเรียนนะคะน้องทุเรียน ค่ะซึ่งเขาอะสร้างยอดชุดใบขึ้นมาใหม่ เห็นไหม ชุดใบของเขานะ เพียบเลยนะ แล้วเวลาทิ้งใบก็น่าเศร้านะดูรอบโคนนี่ใบเป็นกองเลยแต่ไม่เป็นไรนะคะนี่คือน้องทุเรียนนะ เขียวๆกันไปเลย เขียวๆกันไปเลยอันนี้3 ปีนะคะเก่งกะว่าเดี๋ยวดูอะค่ะความอวบ แล้วก็ความแข็งแรงของลำต้น ถ้าเราจะทำดอกให้เขาได้ ก็คือว่า กิ่งเขาต้องใหญ่เพื่อที่จะรับน้ำหนักไหว แล้วก็ลำต้นจะต้องอ้วนนะคะ แข็งแรง เพราะว่าวันนี้ค่ะดูเลยเนี่ยลำต้นเขาเราก็เลี้ยงกันไปเรื่อยๆนะคะเลี้ยงกิ่งเลี้ยง ดูการสะสมชุดใบไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ คนทำสวนนะคะเกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนสวนผลไม้นะคะยืนต้นวันนี้เก่งก็เอาบรรยากาศนะคะ จากการที่เก่งอะค่ะ อยู่กับบ้านสวนอย่างนี้ค่ะมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่ก็จะเป็นแปลงเก่าไปก็คือเป็นแปลงฝรั่ง เป็นแปลงฝรั่งเนาะ อันนั้นตัดหญ้าเสร็จแล้วนี่แวะเข้าแปลงเก่ากันนิดนึง นี่ฝรั่งหงเป่าสือนะ ที่เราห่อกันไว้ก็ยังมีติดลูกอยู่ ยังมีติดลูกอยู่ แต่ไม่ได้ทำลูกเลยให้เขาออกเองเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าสู่ฤดูร้อน นะเข้าสู่ฤดูร้อนนางพญาไส้แดงหงเป่าสือ แล้วก็ อันนี้ออกลูกออกมาเองเนาะออกลูกมาเองแล้วก็ ถ้ามันไม่ดีก็เด็ดทิ้งนะคะเดี๋ยวมันจะ ลามปามเนี่ยอย่างเป็นจุดอย่างเงี้ยฮะเด็ดทิ้งเลยนะ เด็ดทิ้งเลยแล้วถ้าอันไหนออกมาอย่างเงี้ยค่ะห่อได้แล้วก็ห่อไว้นะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเป็นจุดๆอย่างงี้ไม่สวยเด็ดทิ้งนะคะแล้วก็เหลือที่มันสมบูรณ์เอาไว้อย่างเงี้ยเป็นจุดงี้เด็ดทิ้งเลยอ่ะ ยังมีกระท้อนด้วยนะคะเพื่อนๆ กระท้อนนี่ก็เป็นน้องกระท้อนปุยฝ้ายนะ น้องกระท้อนปุยฝ้ายออกดอกเพียบเลยไปดูกันไหม ไปดูกันนะคะ ไปดูน้องกระท้อนกัน ปุยฝ้าย นี่ค่ะ เขาเคยออกมาให้เก่งได้กินนะ เมื่อรอบที่แล้ว ประมาณนัก 4-5 เดือนนี่เอง ปีนี้ก็ดูสิ ออกติดยอดทุกช่อเลย เนี่ยออกดอกนะ รอติดลูก ออกดอกออกผล นั่นติดทุกช่อ ติดทุกช่อดูสิคะ นะคะอ่ะให้น้ำไปละ นี่กระท้อนนะคะ น้องกระท้อนติดทุกช่อเลย ทุกช่อเลยนะ เห็นไหมนี่นะ รอติดตามตอนต่อไป น้องกระท้อนปุยฝ้ายน้องกระท้อนกำมะหยี่นี่ น้องกระท้อนนะ เป็นไงคะที่บ้านสวนเก่งทำสวนผสมอะคือปลูกทุกอย่างอะค่ะที่เป็นผลไม้ยืนต้นทั้งหมดเลย แล้วก็ที่เราชอบกินแล้วเราไปซื้อนะคะ ในห้างเนี่ยค่ะกิโลละ100นะเราก็มาปลูกกินเพราะว่าพื้นที่ที่บ้านเรามีอยู่ เราก็พยายามปลูกลงไปนะคะ อันนี้เป็นมะไฟหวาน แต่ว่ามะไฟหวานยังไม่ทันออกลูกหรอกเพราะว่ายังไม่ได้ทำนะคะ ยังไม่ได้ทำดอกให้เขา ก็มีกระท้อนนะคะ ที่ออกเยอะอยู่อ่ะมีกระท้อน มีฝรั่ง มีเงาะมีส้มนะคะ มีมะละกอ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เพื่อนๆก็กดติดตามไว้ว่าวันนี้ค่ะ ที่บ้านสวนเนี่ยจะมีอะไรบ้างที่ออกผลทยอยออกมาให้เราได้เชยชมแล้วก็ได้กินกันนะ โอเคเพื่อนๆค่ะวันนี้เก่งก็ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงตอนเย็นก็ มารดน้ำต้นเล็กๆไล่แมงเห็นไหม ออก ต้นเล็กนิดเดียวออกตั้งแต่โคน ออกตั้งแต่โคนดูดิเอาไว้ เยอะเองเดี๋ยวก็ต้องมาตัดทิ้ง ต้องมาตัดทิ้งอันนี้ตัดทิ้งเลย สงสาร นี่เห็นไหมออกตั้งแต่โคนนี่นะคะโคนยันยอดเห็นไหม ดูสิดก ดกไม่บรรยะบรรยัง อ่ะมาละ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆไปแล้วค่ะอันนั้นหน้าดินของเราเนาะ เดี๋ยววันหน้าค่ะก็ต้องค่อยมาพัฒนา ไม่รู้ว่าหน้าฝนปีนี้ค่ะน้ำมันจะมาอีกแค่ไหนต้นนี้ก็หมิ่นเหม่เหลือเกิน หมิ่นเหม่เหลือเกิน เนี่ยนะคะ น้ำมันก็จะเซาะ มันก็กินพวกแนวต้นมะพร้าวต้นอะไรไปเยอะอยู่ ธรรมชาติก็เป็นสิ่งอย่างนี้นะคะบางครั้งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ ทำใจนะคะทำได้อย่างเดียวคือทำใจโอเคไปแล้วค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงนะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะว่า ผ่านมาคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เก่งสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้เก่งก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลย โอเคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ